ตอน
เห็นละ อุ้ย
ใช่หรอ
นี่คือในหัวมันอุ้ย โอ้โหเสียง เฮ้ย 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 เฮ้ย
Gergrung Channel
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องเกิดกัง Channel อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาสานต่อเจตนารมณ์นะครับผมใน The Mimic Chapter ทรี นะครับผม Map Control นะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อาจจะอัดคลิปนะครับให้จบภายในครั้งนี้เลยนะก็คือ Chapter สาม และ Chapter สี่ นะครับสำหรับใครที่รอชมนะครับก็รอชมได้เลยนะครับผมซึ่งไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับวันนี้พี่ก็อยู่กับพี่กรณ์เหมือนเดิมนะครับผม
สวัสดีครับ
ก่อน โอเคครับผมไม่พูดเยอะนะครับผมแล้วก็เข้าไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไง
Control Chapter ที่
โอเคครับน้องๆก็เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับหลังจากครั้งที่แล้วนะที่เรามาอยู่กันตรงนี้นะครับก็เริ่มกันเลยนะครับผม
ป่ะ
โอ้ ครับ เราก็มีแต่แก๊งชายฉกรรจ์นะครับรอบนี้นะน่าจะเป็นที่พึ่งเราได้นะครับ
ข้างหน้านั่นเห็นปะข้างบนเป็นเหมือนบ้านเลย
โอเคครับ อ๋อเราก็กด
ปึ๊บปึ๊บ
เอ่อขึ้นไงเนี่ย
โหแล้วดูทางขึ้นดิ
เสียงขึ้นค่ะ
ปึ๊บปึ๊บ
สายนะครับ โอ้ติดติด
ทางแคบมากโอเคเข้ามาละ
โอเคครับก่อนนำเลยอยากได้ภาพต้องต้องนำนะ
ได้
อุ้ย อ๋อโอเคครับ
อ๋อโอเคเข้ามาแล้ว
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในถ้ำอีกแล้วนะครับผมซึ่ง
โอ้
ก็มีความน่ากลัวอยู่นะ
จริง
แต่ว่าหลังจากที่เราโดนมาหลาย part นะครับเราก็รู้สึกว่าเรามีภูมิต้านทานมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ เฮ้ย
โอ้ยทางนี้อีกแล้ว
จริงนะผมมันชอบแบบตุ้ม
จริง
คือแบบนี้นะเป็นแบบที่เดินอยู่ดีๆกันเราก็ต้องระแวงนะครับว่ามันจะตื้มตรงไหน
เฮ้ยอ๋อไม่มีอะไรโอเค
อันนี้คืออะไรเขาวงกตตั้งแต่นี่เลยเหรอ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
อะไรอ่ะ
อะไร อะไรอะ
อะไรอ่ะ อุ้ย
อะไรวะ โอ้ย แรงมาก sound effect
อันนี้เดอะโคบานะครับผมเพื่อ
โอเค
มาจัดการนะเราก็มาหาโคบาก่อนนะครับ
ไปครับ อัศวินรัตติกาลแบทแมน อุ้ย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 โอ้
อะไรอ่ะ
มองไม่ทันอ่ะ แต่เป็นเหมือนผีญี่ปุ่นเลยอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
โผล่มาแว็บหนึ่ง
ชีวิตเราพัวพันกับผีญี่ปุ่นนะ
Search for a code โอเคครับ หารหัส
โอเคครับ
รหัส แต่มันคืออะไรอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก
ไหน
นี่ไง เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไว้ อ๋อ มันน่าจะกดเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน
อืมอาจจะลองเป็นแบบว่าตัวอักษรนะอักขระอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ่ายรูปไปแล้วน้องๆ โอเคมาละ ก็มีตัวนี้หนึ่งตัวใช่ปะต้องดูดีๆ สาม แล้วก็ ตัว สามศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็ ห้า โอเค ได้แล้ว สามศูนย์หนึ่งห้า
เราก็เอาโคบากันดีกว่าไป
นี่ไง crowbar โอเค แล้วก็ไปงัดไม้
อ่ะ
crowbar งัดไม้ครับน้องๆ โอเคครับ
ไปก่อนนำเลย
เรียบร้อย
วันนี้พี่กรณ์เป็นคนนำนะครับ
ซึ่งมีพระพุทธรูป ใช่ไหม
อะไรพระพุทธรูปนะแสบตามากนะประเด็นโอเคครับเรามีพระพุทธรูปเราก็ไม่ต้องกลัวผีนะครับเพราะว่าเรา
จริงเกิดอะไรขึ้น อุ้ย ว้า อยู่ข้างหลังเลย
กำลังพูดว่ามีพระพุทธรูปเลยเอาขวาเลย
นี่คือรหัสอะไรไม่รู้เนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้อุ้ย
เฮ้ย เราโดนขัง
ใช่เหรอ
ใช่
โดนใครขังอะ
โดนผีขังเลย
แล้วผีมันจำสแกร์ป่ะ
หูยมันกำลังเดินมา หูย หนึ่งบวกสองบวกห้า แปด
อุ้ยโค้ดอะไรนะก่อน
แปดเจ็ด สี่เก้า
แปดเจ็ดสี่เก้าเปิดแล้ว
โอเค แปดเจ็ดสี่เก้า
ก้อนอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
นี่ไงมาละเมื่อกี้โดนผีขัง
เอาอยู่ที่
หูย
อุ้ย มีคนเดินอยู่นู้น
โอ้ยโอเคครับเขาบอกว่าอะไรอ่ะให้เราไปอะไรหาเครื่องอะไรมาทำอะไรดาบสักอย่าง แต่
ใครมันเดินอะไรอยู่ตรงนู้นวะน่ะกลางน้ำน่ะ
แต่เขา อืมแต่เขาบอกว่าแสงสว่างจะปกป้องตัวคุณ ซึ่งเราก็ต้องเดินตามแสงสว่าง
อืมเนี่ยออกขวาไปก็ได้มา
เราต้องหาชิ้นส่วนดาบเหรอเมื่อกี้ถ้าแปลถูกนะน้อง
ไม่ได้ไม่ได้อ่านนะเมื่อกี้
ๆถ้าพี่แปลผิดยังไงก็ขออภัย
โอ้โอโอ้โอ
โอ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ยมันไม่ทำอะไรวะ
อ๋อโอเคนะครับคือคือแล้วถ้าเราอยู่ตรงต้นไม้เราก็จะรอดนะครับเนี่ยก่อนเห็นบ้านขวามือปะคิดว่าน่าจะใช่นะดูมันด้วยนะว่ามันเดินมาหรือเปล่า
โอเค ได้ได้ ได้ได้อ๋อเราต้องอยู่ตามแสงสว่างไปดีกว่า
ไป ไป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 
คืออะไรเนี่ยโค้ดเหรอ
เออไม่ใช่อ่ะอ่าต้องเดินไปทางนู้นหรือเปล่าก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผีมันเดินมาแล้วก่อน
อุ้ยอุ้ย
ก่อนผีเดินมาหาแล้วก่อนไป
เฮ้ยเฮ้ยมันไปหาฟัง
ใช่เหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่นไปนู่นแล้ว
ไหน อ๋อโอเค
เดินตามผีครับ
เฮ้ยขวามือมีบ้านอะไรไม่รู้ก่อนเล็กๆอะไป
โอเคคงไม่มานะ
วิ่งดิวิ่งเฮ้ยเพื่อนบอกว่า have a bed แล้วอะก่อน
เอาเหรอเนี่ยฉันคงจะวางไอเทมไว้ตรงนี้เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้ยเกือบแล้วผีไปไหนแล้ววะ
นั่นดิ
โอ้เนี่ยซ้ายมือ
โอ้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 ยน้องๆครับพี่ว่าพี่ว่า
ไปนู่นขวามือ
part นี้มันยังไม่กดดันเท่า part ที่แล้วนะ
เสียงพาที่เราคือหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะครับ
part ที่แล้วเห็นน้องๆเห็นไหมพี่ฟังเขากรีดจนเจ็บคอ
อย่าไปดูถูกมันก็กระโดดลงไปเลยมันตื่นเต้นอะไรกันอุ้ย
เออเมื่อกี้เพื่อนไม่ลงไปวะ
ก็เพื่อนไม่รู้เหมือนเรา
ต้องเสี่ยง
ไอ้จริงมันก็น่าเป็นอย่างเงี้ยแหละเพราะว่ามันทางไง
ต้องเสี่ยงลง
ก็ คิดว่าประมาณนี้อยู่แล้วโอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือมรณะ มันมาแล้ว มันวิ่งไปก่อน ถ้าเราวิ่งยาวๆทะลุไปเลยได้ปะ
ไม่ได้
เนี่ย คืออะไร มันก็วิ่งไปได้เลยไม่ใช่เหรอ
โอ้ย โอ้โห หัวใจไหมน่ะ
โอ้ แล้วตัวอะไรครับนั่น
นั่นน่ะ โอ้โหหรือแมงมุม
แล้วตัวอะไรนะนั่นก่อนเข้าไปตรงกลางเร็ว อะไรอะแฮปจัว
นายสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้ไหม อะไรวะ
ก่อนสงสัยก็เข้าไปดูดิก่อน
เพจ เนี่ยให้วางอะไรไม่รู้อะ
อาจจะต้องหาของก่อนหรือเราต้องย้อนกลับไปทางเดิมเหรอแต่มันจะใช่เหรอ
เนี่ยต้องการอะไรสามอย่างไม่รู้อะ
อ๋อโอเคก่อนรู้แล้วปีนขึ้นมาข้างบน
อ๋อ โอเค ปีนต้นไม้
นี่ไงอาจจะเป็นไอ้ผีเสื้อ ขอโดดลงไปก่อน
โอเค ได้แล้วอย่างหนึ่ง โอ้ ประตูเปิดแล้วน่ะ ใช่ปะ ใช่ใช่ โอเค เอาฟังมันออก
แล้วคือกูเป็นคนปีนขึ้นไปบนต้นไม้แบบ หนีกูคนแรกเลย แล้วไฟแม่งก็เปิดไม่ติดแล้วนะตอนนี้
ออกไปจากหัวฉัน เขาบอก โอเค โอเค หึอย่าบอกนะจบ chapters
กลับมาที่เดิมเหรอ
มีพระพุทธรูป ข้างหน้าอีกแล้ว คนเกะไม่ได้
เนี่ยก่อนกุญแจ
แล้วก็มีกุญแจ
เออมันให้เอาของมาใส่ แต่ว่าปะเราได้กุญแจแล้วอาจจะต้องไป
ห้องนี้เปล่า ได้ไหม โอเค
โอเค
เปิดได้หมดเลยทุกห้องเลยเหรอเนี่ย โอเค
หาของสามอย่างไปก่อนไปห้องอื่นเสียเวลาไปห้องเดียวมันทำไม
ห้องนี้แล้วกันนะ เพื่อนจะตามเราทุกห้องเลยไม่ได้นะ
ไปอีกห้อง ห้องนึงก็ได้เออ เออมัน ไปก่อนห้องนี้แหละเอาไป
รู้จัก นี่ไง
เนี่ยไอ้ไอ้ของตรงนี้ได้ปะ
ได้ละอันหนึ่ง
ได้เปล่า
ได้
ไป ไปอีกห้องนึงก็ได้ไปไปให้สุดอะครบอะครบครบอะ โอ้โหความ
โอ้มีอีกห้องนึงอีกอันนี้ โอ้ รู้สึกเหมือนจะออกทะเลยังไงไม่รู้ด่านนี้ เฮ้ย
ไม่หรอกมันอาจจะแบบว่า พาให้เรารู้เรื่องราวว่า ต้นเหตุมันคืออะไร
อุ้ย
โอ้โห ใจหมด โอ้โหวันนี้มันทำอะไรพี่ไม่ได้เลยนะครับน้องๆปกติพี่เป็นคนแบบว่า ตื่นเต้นง่ายมากนะครับกลัวง่ายมากนะครับแต่คือแบบวันนี้มันทำอะไรพี่ไม่ได้นะครับ
ไม่แต่อย่าลืมนะว่าอันนี้มันไม่ใช่ความจริง
โอ้ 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 ออน
เห็นละ อุ้ย หืม เอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
กอนมันถามว่ามันสวยไหมอ่ะกอน
อืมแต่อย่าลืมนะว่าอันนี้มันไม่ใช่ความจริงเนาะ
ใช่หรอ
นี่คือในหัวมันอุ้ย อืม ไม่สนุกสนานหรอกใช่ไหม <laughs> พระพุทธรูป ไม่ได้อีกแล้วอะ
แยกย้ายกันไปหาอะไรนะคอรับอะไรนี่นะเนี่ยกอนซ้ายมือเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ขวาแล้ว โอ้โหเสียง
โอ้
เฮ้ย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 
มันมา
โอ้โหโอ้โห พระเจ้า โอ้ย ห้องแค่นี้ยังจะเอานะ
กูก็ว่าใครมันเดินมาหากูวะ
<laughs> ห้องแค่นี้ก็ยังจะเอา
ก็คือ ตั้งแต่อัดคลิปมานะทำ YouTube มานะเจ็บคอยังไม่หายเลยเนี่ย
<laughs> แม่ไม่อยู่แล้ว
กรี๊ดทุกวัน
ไม่รู้แม่ไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอเคแม่ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่มาแล้ว แม่มาแล้วจ้า
มันให้หาของไม่หาไม่ได้สักทีอ่ะหรือว่ามันต้องหาอะไรมาทำลายขวาง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย
ปราบมัน เดี๋ยวนะเราเราปลดล็อกแล้วไม่เหรอ
แล้วเพื่อนไปไหน เฮ้ย
อ๋อเห็นแม่โดนเผาแล้วนะ เรียบร้อยเอาสามผีแม่ ลุงประตูเปิดแล้วครับไปย้อนกลับไปที่เดิมก่อน โอเคครับ
มีคนตายตรงนี้
โอ้ครับ มาแล้วนะครับอืม เดี๋ยวมันก็จะ
เฮ้ย
นี่ไงว่าแล้วเห็นไหมกูว่าแล้วเห็นไหม โอเคครับเราต้องหากุญแจนะ
เฮ้ยไปเปิดห้องได้แล้ว
อ่ะเราก็ไปหาของเหมือนเดิม
เฮ้ยเริ่มมีแดดส่องแล้วเนี่ย นี่มันก็ห้องเดิมเห็นปะ
เออมันห้องเหมือนเดิมแหละ
ใช่แต่ว่าเนี่ยทางเดินเปลี่ยนไป
อ๋ออันนี้ก็คือย้อนย้อนทางทางเดินเนาะ
อืม ทางเดินดูเปลี่ยนไปนะเฮ้ย
อุ้ย
แค่นี้เองเหรอ
โอ้เดี๋ยวกูตบเลย
<laughs> เสียวรูปอะคงไม่มีอะไรโผล่มา
ก็อาจจะมี
อุ้ย นี่ไง
ตาเอ๋ วันนี้มันไม่ได้ทำให้เรากลัวได้เลยนะครับวันนี้นะ ตอนนี้ โอ้ ย
โอ้โห
โอ้โหคุณแม่ คุณแม
โอ้ย่
คุณแม่ คุณแม่ มันเอาเราแน่ก่อน โอเค มันต้องเราต้องเปิดพัซเซิลนะครับผมเพื่อจะ
บอกว่า Puzzle Open School Door ก็คือประตูกะโหลก
อืม เราจะต้อง
ซึ่ง ทำไง
อยู่
หาอะไรมาเปิดประตู
หาแสงไฟเหมือนเดิมนะก่อนซ้ายมือไป โอ้โอ้โหเห็นละ
เฮ้ยอู้อู้อู้เห็นแล้วเห็นแล้วน่าจะต้องเข้าแสงสว่างเหมือนเดิม
เห็นละ
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยสกูดอนนี่คือมันคือสายเออ เรียบร้อยกูโดน เร็วมากนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห
เร็วมากก่อน
ตะขาบยักษ์ทางออก นี่ไงอันนี้ยังไม่อันนี้ยังไม่เขียวเลย เออเขียวแล้วนี่ไง
ไม่ก็เมื่อกี้ทำไว้เขียวแล้วไม่ใช่หรอ
เปล่าอันนี้เรามาอีกเสาหนึ่งเสาที่แดง
อ๋ออีกเสาหนึ่งเหรอเหลือเสาหนึ่งเหรอ
อ่ะใช่ โอเคต่อไปหาทางออก
รู้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ใช่หน้าหัวกะโหลกปะทางออก
เออมันจะเป็นลูก
กว่าจะถึงหัวกะโหลกช่างไกลแสนไกล
ตายก่อนใช่ไหม
อืมเมื่อกี้ตาย
โอ้ยเกือบตาย คือถ้าเราเลาะตามหินอะมันรอดเว้ย
อู้
แต่คือตอนนี้เดินมาตรงไหนแล้ว
อู้อู้หู
เดี๋ยวนะมันให้เดินไปทางไหนวะงง
เจอแล้วนั่นไงหัวกะโหลกเป็นตาสีเขียวแล้ว
อ๋อโอเคสองอันแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ไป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 วิ่ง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 
เจอกันจุดนัดพบแล้วกัน
โอเคเราใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอเคถึงแล้ว อืมได้เวลาละ นั่นคือสัตว์เลี้ยงของฉัน
โอ้ย
ทำไมเป้าหมายต้องเป็นฉันฉันจะทำไงให้มันสำเร็จเนี่ย
มันบอกว่าคุณต้องเอาดวงวิญญาณมาให้ฉัน
โอเค
เอ้ยบาปอะบาปแปลว่าบาป
เฮ้ย
อ๋อไอ้พวกตัวพวกนี้ก็คือตัวที่เราเจอปะใช่ปะ
ใช่ใช่ chapter สอง ที่เท่ไงตัวเนี้ย
น่าจะจบแล้วปะ
เฮ้ยจบแล้วปะเนี่ย
อาจจะจบแล้วนะอาจจะจบ chapter สามนะครับ
นี่ไงจบแล้ว
ทุกคน โอเคครับ
แล้วก็เจอบ้าน
ก็
ฉันสงสัยว่าถ้ามีคนอยู่ในบ้านจะเป็นยังไง ยังไงเขาต้องเข้าบ้าน
ไหนบอกว่าจบแล้วไงก่อน
โอเค อุ้ยจบแล้ว
อ่าทุกคนครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Chapter สาม นะครับโอเคครับน้องๆก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ The Mimic Control Chapter ที่สามนะครับผมซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ไปหยุดอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งเราก็ต้องไปต่อใน chapter ที่สี่นะครับผมกับการผจญภัยในบ้านต่อนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเดินเรื่องที่ยาวมากนะครับอาจจะไม่ค่อยมีความน่ากลัวมากเท่าที่ผ่านมาแต่ถามว่ามันเป็นการเล่นที่ยากกว่าเดิมไหมคือเล่นยากกว่าเดิมนะครับผมซึ่ง chapter สี่ต้องสนุกแน่นอนนะครับก็สำหรับใครที่รอติดตามนะครับ chapter ที่สี่นะก็ติดตามไว้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งนะครับให้ช่องเกิดกังด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมาดู chapter สี่กันใน part ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ